น่าเด้อ
เอานมัสการครับครับ
สิบหกแม่นบ่
นะครับมาก็พระอาจารย์เป็นพอดี นี่ที่เด็ดงวดนี้นะครับ
อืม
โอ้สองตัวเลยครับ นี่นะครับ
อืม
ที่เด็ดงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ของพระอาจารย์เพิ่น
ให้เท่านั้นแหละ ครับถืกก็ถืกบ่ถืกก็บ่ถืก
เม็ดเดียวเก้าสองนะครับ เม็ดเดียวเก้าสองเว้าไร
เว้าหลายมันบ่ง่ายยาว
เว้าไรทั้งนี่ต่อเพิ่นว่าเอาเด็ดเด็ดเลย นะครับ เขียนให้เลยนะครับบ่ต้องเว้าหลายนะครับ นี่นะครับ
<laughs>
เขียนให้เลยไม่ต้องพูดมากเพิ่นว่า
ว่าแต่ ว่าสุขสำราญสิดังกว่านี้แล้วบัดนี้
นี่ของแท้เด้อพี่น้องเด้อเด่นสามกับสองนะครับสามสองเจ็ดสองนะครับ ตัวเลขสามตัว สามเจ็ดสองนะครับ เม็ดเดียวเก้าสองนะครับนี่ พี่น้องลองเบิ้งนะครับเพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกัน